เบิ่งทางไปนำกันพี่น้อง สวัสดีครับ สุผู้สุคนครับ เอ้า คือบ่มีคนเบิ่งล่ะ เห็นบ่ล่ะ มีคนเบิ่งบ่น้อ ไลฟ์นี่ หัวใจคิดฮอด เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง หัวใจคิดฮอด วิวคือบ่ไหลครับ 2 ชั่วโมง 50,000 วิว ปรากฏการณ์ใหม่ของช่อง เพลงแรกของช่อง มียอดวิวต่ำขนาดนี้ เป็นเพราะอิหยังหมู่เจ้าว่านะครับ เป็นเพราะอิหยังวิวคือบ่ไหล วิวคือบ่ขึ้น หัวใจคิดฮอด วิเคราะห์เบิ่งกันดูล่ะ นี่ทางเข้าวัด นี่วัดตะโก มาวัดหลวงพ่อรวย ปั่นเพลงไปนำ ขับรถไปพร้อมพี่น้องนะครับ ปั่นจั่งใดดันจั่งใดก็บ่ขึ้นเนาะ อุ๋งอิ๋งก็ซอยบ่ได้ เบิด เป็นเพราะอิหยังล่ะ เป็นเพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมาบ่ล่ะ หรือจั่งใด ฮะ มีเกี่ยวบ่ หรือเป็นเพราะพ่อโจออกเพลงมาบ่อยโพดบ่ หรือจั่งใด ลองซอยกันวิเคราะห์เบิ่งดูล่ะ 2 ชั่วโมง 50,000 วิว มันน้อยมากเลยนะพี่น้อง จากเท่าที่ติดตามมานะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ติดตามมาบ่เคยเห็นยอดวิวน้อยขนาดนี้มาก่อน อย่างน้อยๆ เลยคือที่เห็นนะ 1 ชั่วโมงนี่เกือบๆ 100,000 วิวนะครับ เอาไปเอามาสู้ฮอดเพลงพ่อกานต์ชัย สู้ฮอดเพลงน้องตันบ่ได้เนาะ มันเป็นไปได้บ่ล่ะ ภาชนะใดใจดำ ภาชนะใดใจดำแม่งชั่วโมงเกือบแสนเนาะ น้องตันมาคัฟเวอร์ก็ได้หลายหมื่นอยู่เด้ ผมว่าเป็นไปได้นะ กับเหตุการณ์ที่ผ่านมา มีส่วนเกี่ยวข้องนะ ผมว่า แม่นบ่ กับประเด็นที่เกิดขึ้น นี่ละบทเรียนครั้งใหญ่เขาว่า คนเขามาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง เพลงเนี่ย ถามว่าเพลงดีบ่ เพลงก็ดีเนาะ อ้ายแดงจิตรกรเพิ่นเฮ็ดไว้แต่ก่อนแต่กี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้เนื้อเพลงก็ดี บ่แม่นว่าเพลงบ่ดีนะ เพลงนี้เพลงดี เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นเพลงฮิตอีกเพลงหนึ่งนะครับ ถามว่าหนุ่มโจร้องบ่ดีบ่หรือจั่งใด มันก็บ่แม่นนะ หนุ่มโจร้องก็ดีอยู่นะ ดีในความเป็นโตของหนุ่มโจเนาะ ดีในความเป็นโตของหนุ่มโจ แต่มันเป็นเพราะอิหยังล่ะ มันคือบ่ขึ้นบัดนี้ ผมก็บ่รู้คือกันนะ ผมก็ดันแล้วดันอีกอยู่ หรือคนเขาเบื่อบ่ ปล่อยเพลงดุโพดบ่ หรือจั่งใด เป็นไปได้บ่ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดแหน่ครับ กับเพลงนี้ มันน้อยเกินไปผมว่า กับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดที่ปล่อยเพลงมาตลอดนะครับ 1 ชั่วโมงนี่คืออย่างน้อยๆ จะต้องมีประมาณสักเกือบ 100,000 วิวเนาะ จั่งเป็นเพลงอุ๋งอิ๋ง หรือมีอุ๋งอิ๋งร่วมในการแสดง MV นี่ นี่ล่ะเป็นเพลงแรก อาจจะเป็นด้วยประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นเกี่ยวกับแอดมินหรือเปล่านะ อันนี้ผมขอใช้คำว่าหรือเปล่านะ คนก็เลยบ่พอใจบ่หรือจั่งใด FC บ่พอใจหรือจั่งใดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ได้พูดไปแล้วเมื่อเช้าว่า ให้วางไว้ซะก่อนเนาะ ให้มาซอยกันซะก่อนนะครับ มาซอยกันดันซะก่อนนะครับ อันนั้นมันผ่านไปแล้วก็ลืมๆ ไปซะ ให้เป็นบทเรียนแล้วกันมื้อนี้ ภาพที่ออกมามื้อนี้ชัดเจนเลยว่ามีผลกระทบชัดเจนนะครับ เชียร์ส่ำใด ปั่นส่ำใดมันก็บ่ขึ้น ผู้ใดว่าบ่มีผลกระทบมาเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ อ้าว พ่อใหญ่เจ้าสิไปไสนี่ สิหลบก็บ่หลบ มาเอาบุญนำกันครับ มาเอาบุญนำกันพี่น้อง วัดตะโก วัดหลวงพ่อรวย ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ มาสรงน้ำหลวงพ่อก่อนนะครับ แล้วก็ฟังเพลงไปนำ ปั่นไปนำ ปั่นแล้วมา 2 ชั่วโมงแล้ว ยอดวิวก็บ่ขึ้นจักเทื่อเนาะ 2 ชั่วโมงได้ 50,000 วิว ผมละงึด เพลงแรกของค่ายเลยนะนี่ที่ขึ้นช้านะครับ ฮอดเที่ยงนี่ เอา ฮอดเที่ยงนี่ ตอนนี้จักโมง 11 โมง ฮอดเที่ยงบ่ฮอดแสนนี่มันเป็นไปได้บ่ กับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด กับเพลงที่มีอุ๋งอิ๋งแสดงเป็นนางเอก MV นี่ล่ะแนวบ่อยากให้มันเกิด โพสต์ออกไปแล้ว พิมพ์ออกไปแล้ว มันกระทบจิตใจ FC เห็นบ่ ถ้าบ่แม่น FC พลังเงียบ FC คนนอกเป็นคนซอยปั่นซอยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นแบบนี้ล่ะครับ โดยส่วนมากมีแต่ FC อุ๋งอิ๋งทั้งนั้นน่ะมาซอยปั่นซอยเบิ่งอยู่นี่ ผมขออนุญาตเด้อ อาจจะบ่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปไล่ตอบทีหลัง เพราะว่าผมขับรถอยู่ อาจจะบ่เห็นเนาะ เป็นไปได้ครับ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นล่ะ ผมว่านะครับ นี่ละเขาว่ามันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ บ่โทษก็บ่ได้ มันก็ต้องเว้า ต้องยอมรับความจริง ต้องเอาความจริงมาเว้า แม่นบ่ล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีชูชาติ อยู่มา มันก็ต้องเอาความจริงมาเว้ากันนะ ผิดพลาดไปก็ต้องผิดพลาด ออกมายอมรับขอโทษก็จบ พี่น้อง ส่ำนั้นนะครับ เขาก็ออกมาขอโทษแล้ว แต่นี่ล่ะคือว่าบทเรียนครั้งใหญ่เลยแหละ ผมว่านะ จื่อไว้บัดเทื่อนี้สิเฮ็ดหยังมันกระทบต่อองค์กร มันบ่แม่นว่าผู้เดียวนะ บ่ได้กระทบกับบุคคลนะ เพราะว่าเขาเป็นคนขององค์กรเนาะพี่น้องเนาะ ยังเป็นช่องของคนอื่นอิหยังจั่งซี้ บ่แม่นช่องสาวน้อย มันอาจจะบ่กระทบหลายนะครับ แต่นี่คือเป็นช่องขององค์กร ช่องใหญ่เนาะ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นแอดมิน เฮ็ดออกไปแล้วมันก็เลยมีผลกระทบ ปฏิเสธบ่ได้ดอกว่าผลกระทบมันมาจากตรงนี้ แม่นบ่พี่น้อง ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ สาธุเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้บุญ ผู้ใดอยากรวย ถึงวัดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิได้ลงไลฟ์แล้ว รวย เห็นบ่นี่ ป้ายรวย มาสรงน้ำหลวงพ่อนำกันครับ กลับไปเดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิปอีกเทื่อหนึ่ง แต่ตอนนี้ มาสรงน้ำหลวงพ่อถึงวัดแล้วพี่น้อง เมื่อกี้ไลฟ์มา เห็นยอดวิวมันบ่ขึ้นจักเทื่อ ผมก็เลยมาพูดประเด็นนี้ มาคุยประเด็นนี้นะครับ มาสอบถามพี่น้องว่ามันเป็นไปได้บ่ มันเกี่ยวกันบ่ มันคือบ่ขึ้นจักเทื่อ โดยปกติสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือ อย่างน้อยๆ นะ 1 ชั่วโมงนี่คือมีแสนวิวละนะครับ แต่นี่มันบ่ขึ้นเลยแหม ผมก็เลยบ่เข้าใจว่ามันเกิดจากอิหยังกันแน่ เสียบใส่ละเฮา คันสิบ่โทษเลยมันก็เป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน กับสิ่งที่เกิดขึ้นแม่นบ่ล่ะ แต่เราก็บ่ได้โทษอิหยัง 100 เปอร์เซ็นต์ดอกหวา หรือเป็นเพราะหนุ่มโจเพิ่นปล่อยเพลงดุโพดบ่ คนเบื่อบ่ หรือจั่งใดเนาะพี่น้อง เอา ผมถึงวัดแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปไหว้หลวงพ่อก่อนเด้อครับ ไปสรงน้ำพระก่อน เดี๋ยวผมสิกลับมาเฮ็ดคลิปอยู่บ้านพี่น้อง คลิปนี้ไลฟ์นี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบพระคุณครับทุกคนที่ติดตาม ที่เข้ามาเบิ่ง บอกเลขแหน่เด้อ เพิ่นว่า